กาลูนะ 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 แล้วก็กาลูนะ สุดา หล่อ สูโบ อาอี อาอืม โอ อา แอ การุณา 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 เน็ต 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 ครับ เฮ้ย เฮ้ย มันกำลังจะมาหาฉัน เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ลูกงู ถึงกับถามที่ต้องสร้างน้ำตกแล้วก็สวนหย่อม เพราะเมื่อวันนี้ป๊าป๊าของเราก็เลยซื้อต้นนี้มาใส่เป็นต้นสีชมพู สีม่วง สวยมาก ก็เลยว่าดูที่ความทรงจำเลยใช่ไหม ตอนนั้นสวนต้นไม้เยอะ ทำไมงูเข้าไป โอ้โห ตอนนั้นเนี่ยเกือบโดนงูฉก แต่ว่าไหนๆ ก็สร้างน้ำตกนี่ก็ทำลักษณะแบบนี้ แต่ว่าที่เล่นก็คือเอาเช่นไรโฟมเนี่ยแหละฉีดเข้าไป งูมันก็จะหาย จบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามไปก่อนแล้ว กลุ่มแม่